ตัวยังใหญ่เลยเห็นไหมครับมันกุ้งเด็ดมาก กุ้งแล้วก็จิ้มมันกุ้งเข้าไปครับ ดีครับผมเดี๋ยว วันนี้มาทำกุ้งเผากัน ตัวบะเอกเลย เดี๋ยวมาหั่นครึ่งกันก่อน ผ่าได้ก็แบะ แบะมาอย่างนี้ ดูมันกุ้ง ถ่ายดูหน้าผมด้วย โอ้ยเกือบล่วงโอ้ยเกือบล่วงโอ้ย โอ้ยมันแต่ละตัวมันทุกตัว โอเคสวยงามครับมาเดี๋ยวขึ้นไปย่างไฟกัน ต้องย่างไฟอ่อนๆนะเดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับผมวันนี้ กับโปร Fat Life ครับผมวันนี้มากับกุ้งแม่น้ำตัวยังใหญ่อะเดี๋ยวให้โชว์ ให้ดูกุ้งแม่น้ำ ตัวยังใหญ่เลยเห็นไหมครับ แล้วก็ มันกุ้งเยิ้มๆเห็นไหม โอ้หยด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 เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ไม่ค่อยหยดละ ตัวยังใหญ่เลยยังไงถ้าไปดูก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ก่อนนะครับผม
Later.
ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน โอ้ เผ็ดดีแท้ กุ้ง เอากุ้งอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ได้รู้ว่าตัวมันใหญ่แค่ไหน สุกกำลังดีนะไม่สุกเกินไปนะ โอ้มันกุ้งไม่สุกเดี๋ยวต้องไปย่างอีกทีไม่เป็นไร โอ้ยดูกุ้งสวยไหมครับดูตัว มา ช็อตแรก one shot one kill ครับ แมงวันอย่างเยอะต้องรีบกินหน่อยเพราะมันเป็นซีฟู้ด คำใหญ่มากโต คำเดียวไม่หมดแล้วนมใหญ่ ต่อไปมาชิมมันกุ้งกัน มันกุ้ง มันกุ้งเด็ดมาก อะไรยังไม่พลาดก็คือ กุ้งแล้วก็จิ้มมันกุ้งเข้าไปครับ ซีฟู้ดหน่อย กุ้งแม่น้ำบ้านเรานี่ the best สุดแล้ว มันครบรสหมดมันมีความมันของมันกุ้ง เนื้อนุ่มๆแน่นๆ มันพร้อมหมดอ่ะ พร้อมหมดจริงๆครับ กุ้งแม่น้ำ ให้เรามาจิ้มกับข้าวมั้งดีกว่า ใส่ข้าวหน่อย ซีฟู้ดตามนิดนึง ผักตามครับอย่าลืม กินผักครับได้ผม เอาให้หมดแล้วอย่าให้เหลือนะ มันกุ้ง คุณสั่งมาได้นะ ผมประมูลมา แล้วเขาก็จะแพ็คประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะแพ็ค ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยประมาณ3 วันเขาจะแพ็คแล้วก็ส่งมาให้เรา ไปถึงบ้านประมาณวันหนึ่ง2 วันแล้วแต่ความไกล แต่เขาแพ็คใส่ น้ำแข็งมาอย่างดีเลยครับก็มาถึงก็ แช่ช่องฟิตไว้ ได้เลย ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ช่อง Fat Life ครับผม ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe เอาอย่าลืมฝากกดติดตาม TikTok ด้วยนะครับ Fat Life เหมือนกัน ชื่อ Fat Life แล้วก็เพจ Facebook Fat Life เหมือนกัน ฝากติดตามด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะออกคลิปทุกวันศุกร์ ยังไงจะอัปเดตเรื่อยๆยังไงก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ